การวิจัยเชิงสำรวจค่ะ การวิจัยเชิงสำรวจจะหมายถึงการวิจัยที่มุ่งศึกษาเพื่อให้ได้ข้อมูลทั่วๆไปของสิ่งที่ศึกษานั้น การวิจัยเชิงสำรวจไม่มุ่งที่จะศึกษาเจาะลึกเพื่อให้ได้ข้อมูลอย่างละเอียดลึกซึ้ง แต่มุ่งที่จะศึกษาในวงกว้าง เพื่อให้ได้ข้อสรุปโดยทั่วๆไป โดยมากมักจะศึกษาจากกลุ่มตัวอย่าง เพื่ออ้างอิงไปยังประชากร ตัวอย่างของการวิจัยเชิงสำรวจนะคะ เช่น การวิจัยเรื่องการสำรวจพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังในภาคตอนออกเฉียงเหนือ การวิจัยเชิงสหสัมพันธ์ การวิจัยเชิงสหสัมพันธ์นี้นะคะจะหมายถึงการวิจัยที่มุ่งศึกษาสภาพของความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปค่ะ โดยมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวแปรที่ต้องการศึกษา แล้วใช้วิธีการวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อคำนวณหาค่าสหสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรเหล่านั้น ตัวอย่างของการวิจัยสหสัมพันธ์ เช่น การวิจัยเรื่องปัจจัยที่สัมพันธ์กับการวางแผนการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไทย หรือปัจจัยที่สัมพันธ์กับการวางแผนครอบครัวของชาวบ้านในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเป็นต้นนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ การวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุ การวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการวิจัยย้อนรอย หมายถึงการวิจัยผลการศึกษาที่เกิดขึ้น แล้วสืบสาวย้อนกลับไปถึงสาเหตุ ทั้งนี้เพื่อให้ได้ข้อสรุปเชิงเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน โดยอาศัยการวิเคราะห์ทางสถิติค่ะ แบบหาค่าสหสัมพันธ์ไงนะ ตัวอย่างของการวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุนะคะ เช่นอะไร เช่น การวิจัยเรื่องการสูบบุหรี่กับการเป็นโรคมะเร็งในปอดเป็นต้นนะคะ การวิจัยรายกรณีค่ะ การวิจัยรายกรณีเป็นการวิจัยเชิงพรรณนาที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับการวิจัยเชิงสำรวจ การวิจัยรายกรณีเป็นการวิจัยเชิงพรรณนาค่ะ มีลักษณะตรงกันข้ามกับการวิจัยเชิงสำรวจเป็นแบบไหนเหรอครูเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของการวิจัยของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นการสำรวจเพื่อให้ได้ข้อสรุปในวงกว้างแต่ไม่ลึกซึ้งแบบรู้กว้างอะแต่ไม่ได้ลงลึกเจาะลงไปแบบรู้กว้างๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะแล้วอีกยังไงต่อ แต่การวิจัยรายกรณีเป็นการศึกษาในวงแคบคือการศึกษาเป็นรายกรณีทว่ามุ่งศึกษาให้ละเอียดลึกซึ้งลงไป จนได้ข้อมูล จนได้ข้อสรุปที่ลึกซึ้งและชัดเจน ตัวอย่างของการวิจัยรายกรณีเช่น การศึกษารายกรณี นักเรียนที่มีปัญหาด้านความประพฤติ การวิจัยเชิงพัฒนาการ การวิจัยเชิงพัฒนาการ เป็นการวิจัยเกี่ยวกับการหาข้อเท็จจริงของบุคคล หน่วยงาน สัตว์ หรือพืช ลักษณะของการวิจัยอาจจะเป็นการวิจัยแบบตัดขวาง หรือการวิจัยแบบระยะยาวก็ได้นะคะ ตัวอย่างของการวิจัยเชิงพัฒนาการ เช่น การวิจัยเรื่องพัฒนาการทางสังคมของเด็กอายุ 5 ขวบ